Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า เด็กเทพไร้ชมสมิธโร คือผู้กู้ชีพให้อาร์เซนอลในเกมชนะนิวคาสเซิล เอียนไรท์ตำนานกองหน้าทีมอาร์เซนอล ให้สัมภาษณ์ชื่นชมเอมิลสมิธโร ว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงส่งมากๆ แถมยังช่วยกู้ชีวิตให้ทัพปืนใหญ่ชนะนิวคาสเซิลได้ในศึก เอฟ เอ ครับเมื่อคืนก่อนอีกต่างหาก ผมเคยพูดเอาไว้หลายครั้งแล้วว่า เอมิลสมิธโรเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงมาก แถมในเกมกับนิวคาสเซิล เขาก็แสดงให้เห็นเต็มสองตา ว่าข้านี่แหละคือผู้กู้ชีวิตให้อาร์เซนอลอย่างแท้จริง ไรท์กล่าวกับ บี บี ซี นี่คือคนที่เหมาะจะเติบโตขึ้นไปเป็นเสาหลักให้ทีมในอนาคตอันใกล้ และถ้าว่ากันเฉพาะผลงานจากเกมล่าสุด คือไม่มีอะไรต้องพูดอีก นอกจากคำว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว ประตูที่เกิดขึ้นคู่ควรกับความพยายามของเขาที่ทำมาตลอดทั้งเกม แถมยังเป็นวันที่ฟอร์มทีมโดยรวมต่ำกว่ามาตรฐานซะด้วย โดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์คือไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่งเลย แต่ธรรมชาติของกลางรุกอย่างสมิธโร คือสามารถสร้างสรรค์ช็อตมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้ เพื่อเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันในชั่วพริบตา นี่แหละคือสิ่งที่ผมเฝ้ารอชมมาตลอดจนกระทั่งถึงวันนี้ โอซิลเผย สองจุดหมายในอนาคตหากออกจากอาร์เซนอล เพลย์เมคเกอร์ชาวเยอรมัน เปิดเผยถึงเป้าหมายที่เขาต้องการค้าแข้งต่อไป หลังอำลาทีมปืนใหญ่ พร้อมยืนยันว่าจะยังไม่แขวนสตั๊ดอย่างแน่นอน เมซุตโอซิล กองกลางอาร์เซนอล ยืนยันว่าเขาจะยังเล่นฟุตบอลอาชีพต่อไปอย่างแน่นอน ถ้าหากอำลาเอมิเรตส์สเตเดียม และมีสองจุดหมายปลายทางที่เขาตั้งใจเอาไว้ คือสหรัฐอเมริกาและสโมสรเฟเนบาเช่ มิดฟิลด์วัย สามสิบสอง ปี ไม่ได้ลงเล่นให้ทีมปืนใหญ่เลย นับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว และไม่ติดโผรายชื่อนักเตะที่จะใช้งาน ทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกในซีซั่นนี้ ทำให้คาดการณ์กันว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะอำลาทีม ในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคม หรือไม่ก็ในตลาดนักเตะหน้าร้อนตอนปิดซีซั่น อย่างไรก็ดี โอซิลยืนยันว่าเขาจะยังคงค้าแข้งในระดับอาชีพต่อไป และยังไม่มีแผนจะแขวนสตั๊ดในเร็วๆนี้ ผมจะเล่นต่ออย่างแน่นอน โอซิลตอบคำถามทางทวิตเตอร์ มีอยู่สองประเทศที่ผมอยากจะเล่นฟุตบอลก่อนที่จะแขวนสตั๊ด คือตุรกีและสหรัฐอเมริกา ถ้าผมไปเล่นที่ตุรกี ผมจะไปเล่นที่เฟเนบาเช่เท่านั้น มาร์ตินคีโอน ถ้าโอซิลมุ่งมั่นเหมือนเทียนี่ เขาจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของอาร์เซนอล มาร์ตินคีโอน ตำนานดาวเตะอาร์เซนอล เชื่อมั่นว่าเมซุตโอซิลสามารถขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร หากมุ่งมั่นได้แบบเคียวแรนเทียนี่ อดีตแชมป์โลกแห่งทัพอินทรีเหล็ก กำลังจะยุติเส้นทาง แปด ปีกับอาร์เซนอลลงในเดือนนี้ หลังเป็นที่ต้องการของเฟเนบาเช่ในช่วงที่ผ่านมา คีโอนยอมรับว่าเสียใจไม่น้อยที่ต้องเห็นโอซิลแยกทางกับทีม โดยที่ศักยภาพและความสำเร็จยังถือว่าค้างคา เหมือนมีหลายสิ่งหลายอย่างขาดหายไป ผมปวดใจเหลือเกินที่ผู้เล่นระดับนั้นไม่สามารถลงสนามได้ มันเป็นความอัปยศจริงๆ ตำนานปืนโตกล่าว สำหรับผมเขาไม่ได้จัดอยู่ในชั้นระดับตำนาน เพราะเขายังไม่สามารถเทียบพลังและความทุ่มเทของบรรดาตำนานที่ผมเคยเห็นจากสโมสรแห่งนี้ได้ ถ้าเขามีความมุ่งมั่นเหมือนเคียวแรนเทียนี่ บวกกับความสามารถระดับนั้น เขาอาจจะกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่อาร์เซนอลเคยมีมาไปแล้วด้วยซ้ำ ตอนนี้เขาถูกมองว่าเป็นคนที่ทำร้ายสโมสรทางอ้อม โดยอาศัยการใช้ทวิตเตอร์ไปแล้ว และผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วจริงๆที่เขาต้องไป คอนแห้วปืนปัดขาย เอ็นเคเทียเดือนนี้ สโมสรอาร์เซนอลบอกปัดความสนใจจากเวสต์แฮม ที่จะคว้าตัวเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย กองหน้าดาวรุ่งไปร่วมทีม เพื่อทดแทนเซบาสเตียนอัลแลที่ย้ายไปอาแจก เดอะแฮมเมอร์ได้รับการบอกกล่าวว่าจับตามองดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เพื่อมาทดแทนตำแหน่งของอัลแล ซึ่งย้ายไปอาแจกด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเดวิดมอยอาจจะมองหากองหน้ารายใหม่ตัวเลือกอื่นแทนแล้ว เมื่อปืนใหญ่ต้องการที่จะเก็บ เอ็นเคเทีย ไว้กับทีมต่อไปในเดือนนี้ ฟาบิซิโอ โรมาโน นักข่าวคนดังจาก Sky Sport อิตาเลีย รายงานว่าเดอะกันเนอร์ไม่มีความตั้งใจที่จะขายดาวยิงทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ออกไป สำหรับ เอ็น เค เทีย เหลือสัญญาในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเพียงแค่ สิบแปด เดือน และช่วงหลังก็ไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนัก หลังจากอเลซองเดลากาเซตฟอร์มดีขึ้นมา อดีตดาวยิงที่เคยไปเล่นกับลีดยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว ไม่ได้ลงสนามให้กับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกอีกเลย นับตั้งแต่เกมที่ออกไปแพ้เอเวอร์ตันหนึ่งต่อสอง เมื่อเดือนธันวาคม สิงห์และปืนบูนอกสนาม แย่งหอกหนุ่มเติร์ก สโมสรเชลซีและอาร์เซนอลทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นอกสนามแข่ง เมื่อพร้อมใจแย่งเซ็นอาลีอักมาน กองหน้าดีกรีทีมชาติตุรกี ยู ยี่สิบเอ็ด เวลานี้ รายงานจากรัฐโยสปอร์ สื่อตุรกีว่าดาวยิงวัย สิบแปด ปีของบูซาสปอร์ เนื้อหอมมาก เมื่อก้าวมาเล่นชุดใหญ่เต็มตัวซีซั่นนี้ ล่าสุดทำไป เก้า ประตู จากการลงเตะ สิบหก เกม อักมานมีชื่อตามหน้าสื่อหนแรกย้อนไปเมื่อ สาม ปีก่อน เพราะประเดิมสนามซีเนียร์วัย สิบหก กรัต แต่ก็เป็นการชิมลางสะสมกระดูกต่อเนื่อง กระทั่งเทรนเนอร์มุสตาฟาเออร์ผลักดันเต็มสูบซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ในระดับทีมชาติเมื่อสิงหาคม สองพันสิบแปด เล่นให้ตุรกี ยู สิบเจ็ด อุ่นเครื่องชนะเบลารุส ยู สิบเจ็ด สกอร์ สองต่อศูนย์ โดยเขายิงไกลเข้าจากครึ่งสนาม สัญญาปัจจุบันของกองหน้าหนุ่มเหลือเพียง หก เดือนแล้ว ไร้ทีท่าเซ็นเพิ่ม ทำให้บูซาสปอร์เร่ขายในตลาดมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ดีกว่าเสียฟรีเมื่อสิ้นมิถุนายน เรียกร้องมาแสนถูก สาม ล้านปอนด์ อันหนึ่ง นอกจากสองค่ายจากมหานครลอนดอนแล้ว ทั้งเรดบูลซาลบวก หรือกาลาตาซาราย ต่างก็อยากได้เพชฌฆาตหน้าหยกเช่นกัน